รายการบันทึกสถานการณ์ครับ ช่วงนี้พูดคุยกันครับ เรื่องการเตรียมการประชาสัมพันธ์การเป็นเจ้าภาพการประชุม APEC 2022 นะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปพูดคุยกันครับกับท่านณัฐภาณุ นพคุณ รองอธิบดีกรมสารนิเทศ และรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศครับ ตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านคะ ให้ท่านเล่านิดนึงค่ะสำหรับภูมิหลังของการรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ APEC ในปี 2565 ของประเทศไทยนะคะ กระทรวงการต่างประเทศตรงนี้มีบทบาทหน้าที่ในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
APEC หรือว่าที่ภาษาอังกฤษคือ Asia Pacific Economic Cooperation หรือว่ากรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ ก็ก่อตั้งเมื่อปี 2532 นะครับ มีเป้าหมายหลักที่จะส่งเสริมการเปิดเสรีทางการค้าและการลงทุน การรวมตัวทางเศรษฐกิจนะฮะ ความร่วมมือทางด้านวิชาการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้คือเน้นเรื่องธุรกิจแล้วก็เศรษฐกิจของภูมิภาคเป็นหลักระหว่างเขตเศรษฐกิจ APEC นะครับ ทั้ง 21 เขตเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการมุ่งเป้าไปที่การเปิดเสรีการค้าการลงทุนนะฮะ ตั้งแต่สมัยเป้าหมายโบกอตั้งแต่วิสัยทัศน์ปุตราชยาตอนที่ประเทศอื่นเป็นเจ้าภาพนะครับ แล้วก็มีการตั้งเป้าหมายใน 20 ปีข้างหน้า คราวนี้มันก็มีความ สำคัญเพราะว่า มันก็เน้นเรื่องการรวมตัวทางเศรษฐกิจแล้วก็ความยั่งยืนด้วยโดยเฉพาะช่วงที่ เศรษฐกิจโลกก็ถูกกระทบโดยโควิดไปทั้งโลกนะครับ คราวนี้พอถึงคราวที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพเนี่ย ปีหน้านะครับ ปี 2022 เนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่จะ คุยหารือกันเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจของเขตเศรษฐกิจ APEC นะฮะหลังจากโควิด ความจริงเราก็เคยเป็นเจ้าภาพมาแล้วเมื่อประมาณ 19 ปีที่แล้วคือคศ 2003 นะครับ
ครับ
ค่ะ
เคยมาแล้ว 2 ครั้งด้วยซ้ำนะครับ และนี่จะเป็นครั้งที่ 3 ในปีหน้าปี 2022 ครับ
ครับ การเป็นเจ้าภาพ APEC มีความสำคัญยังไงกับประเทศไทยแล้วก็คนไทยครับท่านครับ
ครับผม สำคัญมากนะครับ เพราะว่าอย่างว่าประเทศไทยก็เหมือนกับเศรษฐกิจ ที่สำคัญในเอเชีย แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยก็ต้องมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจการความร่วมมือทางด้านการเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับ ก็ APEC จริงๆแล้วเนี่ยเป็นกรอบที่เป็นแหล่ง เสมือนเป็นแหล่งบ่มเพาะทางความคิด แล้วก็ที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดมาตรฐาน การกำหนดนโยบายในประเด็นใหม่ๆของโลกที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะฮะมาตรฐานทางเศรษฐกิจ ความทันสมัย ความเป็นสากล ศักยภาพ การแข่งขันนะฮะก็มันจะเป็นประเด็นที่สำคัญสำหรับคนไทยเศรษฐกิจไทยมากๆเลย อย่างเช่นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดิจิทัลนะฮะการเปิดเสรี การเดินทางการท่องเที่ยวนะฮะและแม้กระทั่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนนะฮะซึ่งไทยเองก็จะผลักดันประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ BCG Bio Circular Green ซึ่งก็เป็น นโยบายสำคัญอันหนึ่งของเรา ดังนั้นคนไทยทุกคนเนี่ยจะได้ผลกระทบที่ในเชิงบวก ถ้าหากความร่วมมือของ APEC มันก้าวหน้าต่อไปในอนาคต โดยเฉพาะถ้าไทยเราเป็นเจ้าภาพปีหน้า แล้วก็เราก็ผลักดันประเด็นที่สำคัญสำหรับเราเองนะครับ ก็โยงกับ ธุรกิจขนาด ย่อมขนาดเล็กนะฮะ SMEs นะโลกดิจิทัล cashless society นะฮะแล้วก็หลายเรื่องที่เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคนไทยโดยเฉพาะเรื่องที่ต้องสร้างความสมดุลระหว่าง การ สาธารณสุขกับเรื่องเศรษฐกิจนะ health กับ economy นี่โยงกันมากเลย APEC เขาก็จับเรื่องนี้ด้วยดังนั้นประเทศไทยเนี่ยได้ประโยชน์แน่นอนนะครับมันจะมีเรื่องการเกษตรที่ยั่งยืนการเกษตรแบบใหม่เทคโนโลยีการเกษตรด้วยเป็นกรอบการประชุมที่จับเรื่องเศรษฐกิจในหลากหลายมิตินะครับซึ่งก็หวังว่าคนไทยก็จะได้รับประโยชน์หลังจากที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะและในช่วงที่ผ่านมานี่กระทรวงการต่างประเทศได้มีการเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพ APEC ยังไงบ้างคะ
ครับผมมีการหารือในทุกระดับนะครับก็รวมทั้งกับภาคเอกชนกกรสภาอุดสภาหอนะครับมีการเตรียมการโดยที่กระทรวงการต่างประเทศก็ เป็นมีหน้าที่เป็น ประเทศที่จะเศรษฐกิจที่จะรับต่อจากนิวซีแลนด์นะครับ มีการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสเพื่อเตรียมการหลายอย่างมี working group ค่อนข้างจะหลากหลาย เรื่องเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้ว APEC เนี่ยก็ จะมีเน้นในทางด้าน3เรื่องซึ่งทางไทยเองก็ได้เตรียมการเพื่อจะเหมือนกับชงเตรียมเอาไว้นะฮะว่าในปี 2022 เนี่ยมันจะไปทิศทางไหนจะมีผลลัพธ์ออกมาได้มากน้อยแค่ไหนใน3เรื่องเป็นหลักนะฮะอันแรกก็คือเรื่องการ ส่งเสริมการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนและครอบคลุม ซึ่งก็รวมถึงเรื่อง ความมั่นคงทางอาหารนะฮะรวมถึงเรื่องการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมก็มีนะครับรวมถึงเรื่อง BCG การเจริญเติบโตนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องการอำนวยความสะดวกทางด้านการค้าการลงทุนก็โยงถึงเรื่อง เศรษฐกิจดิจิทัลรวมถึงเรื่อง APEC การค้า APEC ในแง่ของการค้าดิจิทัลนะฮะความเชื่อมโยง connectivity นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของการฟื้นฟูความเชื่อมโยงและการเดินทางและการท่องเที่ยวด้วยหลังจาก ที่ทุกประเทศถูกกระทบโดยโควิดนะฮะนั้นก็จะมีผลลัพธ์เยอะทั้งหมดเนี่ยทางไทยก็ได้ เตรียมการปูพื้นเอาไว้ล่วงหน้าพอถึง วาระที่ไทยเป็นเจ้าภาพ APEC แล้วเนี่ยก็คงจะผลักดันความร่วมมือได้อย่างชัดเจนเราจะรับไม้ต่อจากนิวซีแลนด์ ในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 เดือนหน้านะครับแล้วก็คงเริ่มจากตรงนั้นเป็นเจ้าภาพเป็นเวลา1ปีนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วสถานการณ์โควิดนี่มันจะเป็นอุปสรรคในการทำหน้าที่เจ้าภาพของเราไหมคะ
ครับก็หวังว่าจะไม่เป็นนะครับทุกคนก็หวังอย่างนั้นแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรากะว่าอยากจะให้เป็นการประชุมที่เป็นทางกายภาพให้มากที่สุด ไม่ได้เป็นออนไลน์จริงๆแล้วอาจจะเป็นการประชุมครั้งแรกในโลก
ค่ะ
นะฮะที่มีการหารือกันแบบ ทางกายภาพทาง physical นะฮะ
ครับ
อย่างเต็มรูปแบบเพราะว่าที่ผ่านมาการประชุมหลายๆอันก็อาจจะเป็นแบบไฮบริดใช่ไหมฮะแบบผสมผสานบางคนที่มาไม่ได้หรือว่า ต้องถูกกักตัวอะไรก็ต้องออนไลน์กัน ก็หวังว่ามันจะไม่กระทบนะฮะแต่ก็จะเป็นประเด็นสำคัญแน่นอนเรื่อง ผลกระทบจากโควิดที่ทุกประเทศต้องเจอนะฮะ
ค่ะ
ก็คงจะเป็นการประชุมเต็มรูปแบบเท่าที่เราทำได้ แต่ว่าคาดว่าจะ อยากให้เป็น ทางกายภาพ physical ให้มากที่สุดนะครับ การประชุมครั้งแรกของเรานี่ก็จะเริ่มเดือนธันวาคม นี้แล้วนะฮะอีก2เดือนข้างหน้านะครับ ก็วางแผนให้เป็นเช่นนั้นครับ
ครับแล้วด้านการประชาสัมพันธ์แล้วครับกระทรวงการต่างประเทศได้กำหนดยุทธศาสตร์และแผนงานด้านการสื่อสารและก็ประชาสัมพันธ์ไว้ยังไงบ้างครับท่านฮะ
ครับผมขอบคุณครับก็ เราก็มีจริงๆแล้วทางรัฐบาลก็มี คณะกรรมการระดับชาติที่เตรียมการสาธารณเรื่อง APEC ขณะเดียวกันภายใต้นั้นก็มีคณะอนุกรรมการด้านประชาสัมพันธ์นะครับ มีการประชุมไปแล้ว 2-3 ครั้งเพื่อจะขับเคลื่อนประเด็นหลัก priority สำคัญที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ การลงทุนการฟื้นฟูความเชื่อมโยง การเจริญเติบโตที่ยั่งยืนเพราะในแง่การประชาสัมพันธ์เนี่ยเราก็มีแนวคิดที่จะใช้นะครับ ก็คือเรื่องการตระหนักเข้าใจใช้ประโยชน์นะก็คือ inform insight integrate นะครับหรือว่า involve นะฮะก็เน้นการสื่อสาร การสร้างการรับรู้ แล้วก็การประชาสัมพันธ์บทบาท เกี่ยวกับ APEC นะฮะ บทบาทและภารกิจของไทยในฐานะที่เป็นเจ้าภาพตั้งแต่ก่อนการเป็นเจ้าภาพระหว่างเป็นเจ้าภาพแล้วก็หลังการเป็นเจ้าภาพด้วย ก็เน้นย้ำถึงการ สร้างความมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะฮะในสังคมรวมถึงภาคเอกชนด้วยที่เราก็ไป engage กับเขาเยอะเพื่อจะเตรียมการนะครับ ก็มันก็มีการเตรียมการหลายอย่างเราสร้างพันธมิตรในภาค เอกชน ภาคประชาสังคม แล้วก็สื่อมวลชนนะฮะกับสื่อมวลชนนี่เราก็มีการจัด
ค่ะ
APEC Media Focus มาแล้วแล้วเดี๋ยวจะจัดอีกนะฮะเอกชนจะมีส่วนร่วมใน APEC เยอะเลย เพราะว่าเขาก็มี สภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC หรือว่า ABAC นะฮะอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการประชุม ผู้นำ ภาคเอกชน ภาคธุรกิจ APEC ด้วยดังนั้นการสร้างการรับรู้เนี่ยก็ค่อนข้างจะ กว้าง เราก็จะมีทางกรมประชาสัมพันธ์ นอกจากกรมสารนิเทศของผมนะครับ กรมประชาสัมพันธ์ก็จะช่วย สร้างการรับรู้ให้กับ ทุกคนในประเทศไทย และก็ในเขตเศรษฐกิจ APEC เยาวชน SME เกษตรกร คนรุ่นใหม่ในหลากหลายรูปแบบนะครับ
ค่ะ
ก็จะบอกด้วยว่า ประเด็นหลัก ของ APEC นะฮะ ธีมหลักนะฮะก็คือ Open Connect Balance นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมุ่งที่จะ นำ APEC ในฐานะเจ้าภาพตามหลักงานตามแนวทางนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องของการมีส่วนร่วมค่ะท่านคะประชาชนคนไทยจะสามารถมีส่วนร่วมแล้วก็สนับสนุนในการเป็นเจ้าภาพ APEC ครั้งนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ครับก็อันแรกก็คือเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับคล้ายๆกับตอนที่ ไทยเราเป็นประธานอาเซียนเมื่อ2ปีที่แล้วนะฮะเป็นเจ้าภาพที่ดีเพราะว่าการประชุม APEC เนี่ยมันจะเกิดขึ้นทั้งปีตั้งแต่พฤศจิกาปีนี้จนถึงพฤศจิกาปีหน้านะครับแล้วก็เกิดขึ้นในหลายเมืองนะครับอาจจะไม่ใช่กรุงเทพอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีผู้แทนเข้ามาเป็นหลายหลายพันคนอันแรกคือเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับก็การที่คนไทยจะเตรียมการนี่ก็คือจะมีการสามารถจะ ตามประเด็นที่สำคัญที่ออกทางสื่อได้ด้วยมีส่วนร่วมนะครับมันก็จะมีเวที ให้ความเห็นได้ด้วยนะครับก็คิดว่าการติดตามนี่จะเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับประเทศโดยเฉพาะช่วงที่เราพยายามจะก้าวพ้นออกจากวิกฤต ทางเศรษฐกิจที่ทุกประเทศเจอตอนช่วงโควิดนะครับ
ครับเอาละครับท้ายนี้ท่านมีอะไรฝากเพิ่มเติมถึงผู้ฟังทางบ้านไหมครับ
ครับผมก็ทุกคนก็เจอความ ยากลำบากในช่วงโควิดอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจนะครับนี่ก็เป็นโอกาสที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ไทยเราจะมีบทบาทในการผลักดันเปลี่ยนแปลงพลิกโฉมนะครับพลิกโฉมให้เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเราอาจจะต้องสู้กับโควิดต่อไปอีกนานเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจแต่ว่าทางด้านเศรษฐกิจนี่ไทยก็พร้อมที่จะ
ค่ะ
นำโลกนะฮะนำ เศรษฐกิจที่เป็นเขตสมาชิกเขตเศรษฐกิจของ APEC นะครับเพื่อให้สามารถที่จะ มีข้อริเริ่มหรือมีความร่วมมือใหม่ๆที่ทำให้เศรษฐกิจของทุกประเทศเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับก็คงต้องเอาใจช่วยกันนะครับเพราะว่านิวซีแลนด์ในฐานะเจ้าภาพปีนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยก็ ทำได้ดีนะครับแล้วก็นำร่องหลายๆอย่างมันจะมีผลลัพธ์หลายๆอย่างที่เราคาดว่าจะได้ผลนะครับอย่างเช่นการเดินทางระหว่างเขตเศรษฐกิจ APEC เนี่ยอาจจะสะดวกขึ้นอาจจะง่ายขึ้นนะฮะเพราะมีกลไกที่มารองรับมี business travel card นะฮะเป็นตัวอย่างนะครับหรือแม้การสนับสนุน SME ที่ถูกกระทบโดยโควิดคนตัวเล็กๆนะฮะแล้วก็บทบาทของเยาวชนในการฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยดังนั้นก็ขอให้ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเพราะว่าเรื่องปากท้องนี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญสำหรับประเทศไทยและก็สำหรับเขตเศรษฐกิจก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ตั้งแต่วันที่รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพเดือนหน้าจนถึงปีหน้านะครับเพื่อประโยชน์เพื่อพัฒนาการเพื่อความมั่งคั่งความยั่งยืนนะของเศรษฐกิจไทยและก็ทุกคนในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ทางรายการครับขอขอบคุณท่านณัฐภาณุ นพคุณรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ